สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับวันนี้ออกสายนะครับ วันนี้ออกปั่นชิวๆกับกลุ่ม60ครับ ปั่นสบายๆวันนี้เลยออกสายหน่อย มากับกลุ่ม60ครับ กลุ่ม60จะไปเที่ยวที่ ห้วยตึงเฒ่าครับ กลุ่ม60จะไปเที่ยวที่ห้วยตึงเฒ่า เราก็ไม่รู้จะไปไหนครับวันนี้จะปั่นเบาๆขอปั่นเบาๆสักหน่อย ก็เลยเอามากับกลุ่ม60อัพ นะครับ5 6ท่าน5 6เสือ นะครับตามไปอยู่ไปเรื่อยๆครับ ไปครับไป อันนี้ปั่นสบายๆครับปั่นเที่ยว ครับแล้วกลุ่ม60ความเร็ว25 25 30ครับ วันนี้ปั่นเบาๆสักหน่อย อันนี้เราออกจาก แยกราชพฤกษ์นะครับออกจากแยกราชพฤกษ์มา ผ่านสามแยกแม่เหียครับ ของฟ้าสว่าง ด้านหลัง ก็ ดอยสุเทพครับ เราปั่นผ่านหน้าดอยสุเทพไป นะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปไปไป ไปเรื่อยๆ
ไปครับไปหัวล่าง6หัวครับวันนี้ ไปเรื่อยๆครับ ไป บรรยากาศสวยมากครับวันนี้ปั่นผ่านหน้าเกษตรนะครับสวนเกษตรไป แล้วเดี๋ยวผ่านมช.ฝั่งตะวันออก ครับ เช้านี้บรรยากาศสวยมากครับ เส้นคันคลองนะครับเราไปเส้นคันคลองกัน คันคลองเข้าเมืองครับ บ้านโป่งน้อย
หน้าของพี่เราดูหน้าของพี่เรา
ครับตอนนี้เราออกจาก เทศบาลสุเทพนะครับสี่แยกเทศบาลสุเทพ นะครับอย่าไปอย่าไปเรื่อยๆวันนี้เราก็มาถึงหลังมชนะครับแยกเชิงดอย ถนนเชิงดอย ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่า เราไปแดงแป๊บนึง ไปครับไป ปั่นชิวๆครับวันนี้ปั่นชิวๆสบายๆ มองซ้ายมองขวาได้ครับ รู้ว่าเรามีอะไรบ้างผ่านอะไรบ้าง ไปครับป้าย อันนี้มันบรรยากาศเชียงใหม่ยามเช้านะ ปั่นไปเรื่อยๆ สบายๆชิวๆ ครับ วันนี้ตามกลุ่ม60ไปที่ห้วยกระตึงเฒ่านะครับ ไม่รีบ20-25พอ ครับ วันหยุด อันนี้เราจะผ่านหน้ามชนะครับมชด้านฝั่งตะวันออก6 โมง ตอนคืนฝั่งนี้จะไม่เปิดนะครับไม่เปิดประตูไว้ จนถึง6 โมงเช้า ไปครับไปไฟเขียวแล้ว เดี๋ยวประตูเชียงใหม่ฝั่งตะวันออกนะครับ เข้านิมาน ออกจากนิมานมาตรงมาเข้าประตูฝั่งตะวันออกตรงนี้ครับ เอานี่ก็ลงโรงพยาบาลสัตว์เล็ก นะครับ อันนี้ปั่นชิวๆจริงๆครับดูไปเรื่อยดูไปเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้เราก็ จะผ่านแยกภูคำนะครับ ภูคำ แยกนี้ไม่รู้ว่าตั้งชื่อตามโรงแรมหรือเปล่า ครับ หรือเป็นแยกอยู่แล้วไม่รู้ ครับ ถ้าเลี้ยวขวาเราจะเข้าในเมืองครับ ส่วนเลี้ยวซ้ายนี่ขึ้นดอยคำ ไม่ใช่ดอยคำเหมือนดอยสุเทพ ถ้าเลี้ยวซ้ายเราจะไปดอยสุเทพนะครับขึ้นดอยสุเทพกันผ่านหน้ามช ฝั่งตะวันตก มันตกหรือออกเนี่ย <laughs> ฝั่งตะวันตกหรือตะวันตกออกดี ครับประตูใหญ่ว่างั้นนะประตูโขงประตูใหญ่ โอเคเราไฟแดงแป๊บนึง เราไฟแดงครับเราไฟแดงที่แยกผู้คำแป๊บนึง ไปต่อไปครับไฟเขียวแล้ว หลังรถนะลุงหลังรถเด้อ ไปครับเราออกจากแยกภูคำนะครับ ตรงไปเรื่อยๆครับตรงไปเรื่อยๆ ท้องฟ้าสว่างนะครับแต่มุมกล้องเราจะเจอแสงนิดนึงจะมืด <laughs> ไปครับไปเรื่อยไปเรื่อย นี่เราก็ออกบ้านช่างเคียนนะครับออกช่างเคียนมา ช่างเคียน มุ่งหน้าไป เราจะผ่านสนามกีฬานะครับสนามกีฬาเชียงใหม่ไป เข้าห้วยตึงเฒ่า ขนาดห้วยยังเท่านะครับเพราะว่ามา ขนาดห้วยยังเท่า คนจะไม่เท่าได้ไง ห้วยตึงเฒ่าคนจึงเฒ่าครับ ปกติ <laughs> ไปครับไปตามกลุ่มไปอยู่ ตามหัวลากไปอยู่ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆสบายๆ วันนี้วันพักผ่อนครับ วันนี้ปั่นชิวๆวันสบายๆ ไม่ต้องรีบครับวันนี้ ท้องฟ้าสวยงามบรรยากาศสุดยอดครับวันนี้เปล่งปลั่ง น่าจะร้อน <laughs> วันนี้น่าจะร้อน เอาไปสนามกีฬา700 ปีครับเชียงใหม่ ตามไปครับตามไปอยู่ วันเที่ยวครับ วันเที่ยวเส้นรอบเมืองเชียงใหม่ครับวันนี้ บรรยากาศสวย ไม่ปั่นจักรยานอาจจะมองไม่เห็นนะครับ บรรยากาศอย่างนี้ ถ้าปั่นจักรยานคุณจะมองเห็นทุกด้านเลย ใครไปไหนอย่างไรทำอะไร นะ อย่าไปอย่าไปอย่าไปตามไปตามไป ศูนย์ประชุมสินค้านานาชาติแสดงสินค้านานาชาติครับศูนย์ราชการครับ สวนหลวง สามารถไปได้หมดเลย ถนนสวยมากครับ เราถ่ายย้อนแสงก็รู้สึกจะมืดหน่อย นะครับเราจะเข้าไปเล่นปั่นจักรยานกัน นะครับไป จะมีเลนปั่นจักรยานนะครับ bike lane อยู่นะครับนี่อยู่ตรงนี้ มันจะเป็น ขาล่องขาในขานอกนะครับ ถ้าล่องขึ้นจะอยู่ข้างใน ถ้าลงมาจะอยู่เส้นที่เรามา แต่เส้นนั้นไม่ค่อยดีครับไปครับ อันนี้เราผ่าน ศูนย์ประชุมนะครับ ข้างในจะเป็นศูนย์ประชุม ขนาดใหญ่ ศูนย์ประชุมขนาดใหญ่ นะครับ หอประชุมอยู่ข้างในนะครับ เป็นหอประชุมขนาดใหญ่ พื้นที่ กว้างมากไป นี่เราผ่านหน้าสนามกีฬานะครับ ตอนนี้จะเป็นสนามกีฬา
เมื่อกี้เล่นหนึ่งทีหนึ่งอ่ะหนึ่งวิ่งอ่ะ ตาเขียนป้ายบอกคู่นะ
ไป เขาเขียนป้ายให้ปั่นนะ เขาก็มาวิ่งเหมือนกัน ปั่นจักรยานเขาก็วิ่งเหมือนกันนะ ครับ ในสนามกีฬาสโมสรกีฬาสนามกีฬาสมโภช700 ปี ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ทางออกทางเข้าสนามกีฬานะกกท.นี่จะเป็นด้านหลังครับ ด้านหลังของสนาม ติดกับโรงเรียนนะครับ โรงเรียนนะนวมินทราชูทิศนะครับ บรรยากาศสวยมากครับสวยมาก ออกมาปั่นตอนเช้าสวยมากครับ ครับหลังก็ยังตามมาอยู่นะครับหลังยังตามมาอยู่นะครับ ไปครับไป ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเราก็มาถึงทางเข้า ห้วยตึงเฒ่าแล้ว ครับ ข่วงพระเจ้ารานาครับป้าย ของห้วยตึงเฒ่าครับไปห้วยตึงเฒ่ากัน เข้าเนินนุ่มครับ เข้าเนินนุ่มครับ ลานเนินนุ่ม พิสูจน์ดิครับเนินนุ่มไหม
ครับ
ต้องพิสูจน์แล้วครับเนินนุ่มไหม
ไปเลยสบายสบาย
ลานเนินนุ่ม ถึงห้วยตึงเฒ่าแล้ว
เข้าทางห้วยตึงเฒ่าแล้วครับ
<laughs>
มากัน7 คน
7 คน ชิวๆสบายๆครับ เข้าเนินนุ่มแล้ว สู้ๆ มาถึงทางเข้าห้วยตึงเฒ่ากันแล้ว สบายๆครับ นะครับไป นี่จะเป็น หน้าคือดอยสุเทพนะครับ เราจะเข้าห้วยตึงเฒ่าไปครับทำไปเรื่อยๆ เนินนุ่มครับ ลานเนินนุ่ม เป็นเนินลูกระนาดครับ ปั่นขึ้นปั่นลงสบายๆ ทางห้วยตึงเฒ่าเป็นโครงการส่งเสริมท่องเที่ยวนะครับ เป็นโครงการส่งเสริมท่องเที่ยว ห้วยตึงเฒ่า นะครับ ครับ
ว่ายังบอกว่า
ครับเรามาถึงด่านนะครับ นี่จะเป็นด่านตรวจครับ ด่านตรวจด่านเช็คบัตร ครับไปนี่เราก็มาถึงแล้ว ไปครับตอนนี้เราจะวนขวานะครับเราจะวนขวาไป ไปครับยาวไปยาวไปตามไปครับห้วยตึงเฒ่า มาถึงแล้วนะครับ ไปไปไป เรามาอยู่ภายในห้วยตึงเฒ่าแล้วนะครับ บรรยากาศ แพครับ ที่นั่งทานอาหาร ซุ้มที่นั่งทานอาหารนะครับของร้านอาหาร นะครับไปตามอยู่ ไปเรื่อยๆครับวันนี้เรามาถึงแล้วนะครับ มาถึงห้วยตึงเฒ่ากันแล้วไปครับไป เจอกันอีกรอบ อืม ครับ ครับ ใส่เล็กก็เล็กทักเอา มาถึงห้วยตึงเฒ่าอีกแล้วครับมาถึงแล้ว อืม ครับวันนี้ก็ มาถึงห้วยตึงเฒ่ากันแล้วนะครับปั่นมาสบายๆชิวๆ วันนี้มาเที่ยวห้วยตึงเฒ่าอีกรอบ วันนี้สมาชิกมาเยอะครับ6ท่าน7ท่าน ปั่นสบายๆชิวๆ เดินเที่ยวซะหน่อย ในกวาง กวางกวางกวาง
แมวพี่ปุ๋มหนึ่งสอง
ครับวันนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวของ ห้วยตึงเฒ่านะครับ ครับเดินทางต่อเดินทางต่อ ไปครับไปเดินทางต่อ เดินทางต่อครับ สวัสดีครับ วนซ้ายขึ้นคันคลอง ขึ้นชลประทานครับ มุมถ่ายรูปครับ นี่จะเป็นมุมถ่ายรูปบน คันคลองครับ เดินชลประทาน ไปครับไป กลุ่มน่าจะไม่ถ่ายรูปมั้งครับน่าจะไปต่อ ไปครับไป ยังไงไม่ถ่ายรูปแล้วกะ
ตัวไทยกำก่อน
อ๋อ
มาก่อนอ่ะ
อ๋อ
เอ็กซ์กำเอ็ก
สู้ นะครับเดินทางต่อครับเดินทางต่อ วันนี้เราจะวนออกไปแล้วนะครับเราจะวนออกห้วยตึงเฒ่าจากห้วยตึงเฒ่าไปแล้ว ไป เอาตอนนี้เราก็ออกจากห้วยตึงเฒ่ามาแล้วนะครับ ออกจากห้วยตึงเฒ่ามาแล้ว นี้เราจะวนขวานะครับ ไปเส้น รอบสามครับวงแหวนรอบสาม เชียงใหม่ ครับไปดอนแก้วก่อนไปสี่แยกดอนแก้วแล้วก็ตรงไป ชิวๆครับวันนี้สบายๆชิวๆ ตอนนี้เราถึงแยกดอนแก้วนะครับเราไปแดงแป๊บนึง ตอนนี้ออกจากดอนแก้วนะครับแยกดอนแก้ว นะครับอย่าไปอยู่อย่าไปอยู่
ถึงดอยสะเก็ดพอดี
วงแหวนรอบสามครับไปวงแหวนรอบสามกัน ครับตอนนี้เราออกจากแยกสันขยอมนะครับ วงแหวนรอบสามแยกสันขยอมครับ เดี๋ยวเราจะไปลอด วงแหวนนะครับ วงแหวนทางลอดบ่อหินครับไปครับไป ครับลงทางลอดครับ ลงทางลอดวงแหวนนะครับเขาเรียกว่าวงแหวนเกือกมาที่หนึ่ง ตอนนี้ทางตรงครับแล้วก็เกือกมาที่สองมันจะเป็นวงแหวน วงแหวนทางลอด บ่อหิน อย่าไปครับอย่าไปอย่าไป ความสวยงามของทางลอดครับ ไปครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ คลิปนี้เราปั่นตามกลุ่มมาที่ห้วยตึงเฒ่านะครับ ตามกลุ่มมาที่ห้วยตึงเฒ่า แล้วก็ออกมาที่วงแหวนรอบสาม วนขวาครับ เราออกมาวงแหวนรอบสาม วนขวากลับบ้านครับ โอเคครับ ตอนนี้กลับบ้านแล้ว ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งครับ เพื่อแจ้งเตือน เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม นะครับ ไป ตามหัวลากกลับบ้านครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ คนมักปั่น Channel นะครับ กลับบ้านแล้ว